ผู้เฒ่ามักมวลจะบุกจากฝั่งทิศตะวันออกไปทางทิศตะวันตก
เฒ่ามักม่วน
และพุทธวัฒน์ FC จะบุกจากฝั่งทิศตะวันตกไปทางทิศตะวันออก
พุทธวัฒน์ FC ครับ
สำหรับครึ่งเวลาแรกนะครับ
ฟุตบอล7 คนครับ
ถือว่าเป็นบอลนัดเดียวนะครับวันนี้
บอลชาย7คนต้านยาเสพติดครับ
พุทธวัฒน์จะเป็นฝ่ายเริ่มต้นเสียบอลก่อนเริ่มเล่นครับโดยหมายเลข13ยิงทันทีครับ
โอ้โห
ผู้รักษาประตูของผู้เฒ่ามักมวลรับง่ายๆส่งบอลไปทางแบ็กซ้าย
ผู้เฒ่ามักม่วน
ส่งยังไม่ส่งยังมองหาเพื่อนอยู่ส่งมาให้เพื่อนหมายเลข7ส่งคืนย้อนหลังมาจะส่งให้หมายเลข7ไม่ผ่าน โยนพุทธวัฒน์ออกไปครับผู้เฒ่ามักมวลทุ่มเข้าไป หมายเลขยังอยู่ยังแย่งบอลกันอยู่หมายเลข5โยนบอลอยู่ที่หมายเลข12ย้อนหลังกลับไปให้หมายเลข4ตามฝั่งไปทางฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายหมายเลข19โยนมาให้หมายเลข15หมายเลข15ของผู้เฒ่ามักมวลยังได้บอลอยู่คืนย้อนหลังกลับไปหมายเลข19บอลอยู่ที่เซนเตอร์หมายเลขไม่เห็นหมายเลขนะครับอ้าวบอลส่งไปหมายเลขอ้าวพุทธวัฒน์แย่งบอลได้ยังไม่ออกครับส่งมาให้หมายเลข23หมายเลข23ได้บอลบอลมาตรงกลางให้หมายเลข13คืนไปหมายเลข23อ้าวยังแย่งบอลกันอยู่หมายเลข11ตัดบอลออกมาได้นะครับของผู้เฒ่ามักมวลได้บอลไปทางแบ็กซ้ายจับบอลได้โดยหมายเลข99ย้อนหลังกลับไปเบาเกินไปครับหมายเลข 23ได้บอลยิงทันทีครับ
เอา ยิง โอ้ ย
โอ้โหเลข15หมายเลข15เกินไปแล้วแต่ไม่ผ่านพุทธวัฒน์หมายเลข23ได้บอลพุทธวัฒน์หมายเลข23ได้บอลยังไม่ส่งย้อนหลังมาให้หมายเลข13หมายเลข13อ้าวจับบอลยาวเกินไปครับบอลมาอยู่หมายเลข5หมายเลข5ของพุทธวัฒน์มักมวลยิงทันทีครับโอ้โห
ยิงโอ้โห
บอลเบาเกินไปครับ ผู้รักษาประตูของพุทธวัฒน์จับย้อนได้ มองหาเพื่อนแล้วบอกเพื่อนขึ้นไปด้านหน้าโยนยาวขึ้นไป ไปถึงมือผู้รักษาประตูของทีมผู้เฒ่ามักมวล รับสบายสบาย โยนบอลมาเบาๆให้หมายเลข4หมายเลข4มาที่หมายเลข12คืนไปหมายเลข4หมายเลข4ผู้เฒ่ามักมวลโยนยาวมาให้หมายเลข7มงไปไม่มีเพื่อนเลยนะครับพุทธวัฒน์หมายเลข34ได้บอล ปล่อยบอลออกนะ ส่งบอลไปด้านหน้าให้หมายเลข23ไม่ผ่านผู้เฒ่ามากมวลแต่ว่าบอลยังอยู่ที่หมายเลข13ของพุทธวัฒน์ ไปไม่ผ่าน ยังได้บอล เปลี่ยนบอลฝั่งมาข้ามฝั่งมาหมายเลข99ฝั่งซ้ายพุทธวัฒน์โยนบอลยาวขึ้นไปให้เพื่อนหมายเลข31โอ้โหไม่รู้กันครับบอลย้อนหลัง ผู้เฒ่ามักมวลโยนบอลยาวขึ้นมายังรับบอลได้แต่จับบอลไม่อยู่ครับ บอลหลุดออกข้างซ้าย พุทธวัฒน์ทุ่มบอลเข้าไปหมายเลข99 ส่งบอลคืนย้อนหลังให้เพื่อนโยนยาวไป ไม่ผ่านผู้เฒ่ามักม่วนโมงบอลคืนหลังมายังได้บอลอยู่จะส่งให้เพื่อนข้างหน้าเอาโดนแย่งตัดไปได้เอาเดี๋ยวแย่งบอลกับมือได้โดยหมายเลข15หมายเลข15ผู้เฒ่ามักม่วนได้บอลมาทางฝั่งขวา โยนไปศูนย์หน้าของผู้เฒ่ามักม่วนไม่ผ่านผู้เล่นของพุทธวัฒน์หมายเลข36ได้บอลส่งไปข้างหน้าใช้หมายเลข23บอลหลุดไปถึงผู้รักษาประตูของผู้เฒ่ามักม่วน ยังอยู่ทางแบ็กซ้ายส่งมาที่หมายเลข15กองกลางหมายเลข15มองหาเพื่อนอยู่ส่งมาหมายเลข12อ้าวหมายเลข31ตัดบอลได้พุทธวัฒน์หมายเลข31ตัดบอลลงไปครั้งหนึ่งยังไม่ยิงยังไม่ส่ง มองหาเพื่อนเราส่งบอลย้อนหลังมาหมายเลข23ยิงทันทีครับไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูของผู้เฒ่ามักม่วนโยนยาวทันทีอยากให้เพื่อนโยนยาว
พุทธวัฒน์
พุทธวัฒน์ FC อยู่ทุ่มบอลเข้ามายังอยู่ที่หมายเลข13ของพุทธวัฒน์หมายเลข13คืนบอลย้อนหลังให้หมายเลข99คืนไปทางแบ็คขวา แบ็คขวามองหาเพื่อนแล้วส่งมาทางแบ็คปีกซ้ายหมายเลข13ได้บอลมา99โยนยาวขึ้นไป ผู้เฒ่ามักม่วนมงสกัดบอลขึ้นมาพักบอลไม่มีเพื่อนเอายังได้อยู่หมายเลข7ส่งบอลไปคืนหมายเลข15หมายเลข15ได้บอลแล้วของผู้เฒ่ามักม่วนเอาฟาวครับ ผู้เฒ่ามักม่วนนะครับ เตะฟรีคิกที่กลางสนาม โยนยาวไปกลางประตูไม่ผ่านผู้เล่นพุทธวัฒน์สกัดบอลออกหมายเลข7ปีขวาได้บอลส่งให้เพื่อนตรงกลางยังได้บอลอยู่ยังบอลมาขึ้นมาหมายเลข7ได้บอลสวยครับยิงทันทีครับโอ้โหบอลเข้าข้างหน้าต่างครับนิดเดียวนี่ก็พุทธวัฒน์มองหาเพื่อนแล้วโยนบอลยาวไปไม่ผ่านผู้เล่นผู้เฒ่ามักม่วน
โอ้อือหือ
ย้อนหลังกลับมาแต่ไปไม่ผ่านพุทธวัฒน์พุทธวัฒน์ได้บอลพุทธวัฒน์ได้บอลยังแย่งบอลกันอยู่กลางสนาม บอลไปอยู่ที่ผู้เฒ่ามักม่วนหมายเลข5ผู้เฒ่ามักม่วนมันยิงทันทีครับ
อื้อหือ
โอ้บอลข้ามวัดมองหาเพื่อนแล้ว ยังแต่บอลขึ้นมาอยู่หมายเลข34ไปที่หมาย จะไปให้เพื่อนไม่ผ่านครับ หมายเลข11คืนไปที่หมายเลข37มาที่หมายเลข13หมายเลข13ยังมองหาเพื่อนอยู่ยังไม่ส่งมาที่หมายเลข99ส่งไปที่ด้านหน้าให้หมายเลข23หมายเลข11ได้บอลหมายเลข11ได้บอลของพุทธวัฒน์ได้บอลมาที่หมายเลข23ไม่ผ่านเอาเจี๊ยบไป
อ๋ออ๋ออ๋อเข้าไปเลย
เอาประตูไปแล้วโดยหมายเลข31ของพุทธวัฒน์ FC นะครับตอนนี้พุทธวัฒน์ FC ออกนำไปแล้ว1-0โดยหมายเลข31ครับ ยิงเข้าไปง่ายๆเบาๆครับแต่ว่าเล่นทิศทางครับผู้หลงผู้รักษาประตูของ
31ครับ
ตอนนี้ผู้เฒ่ามักม่วนเอาบอลขึ้นมา โดยหมายเลข5ของทีมผู้เฒ่ายิงทันทีครับ นะครับบอลยังไม่ออกนะครับ ทางพุทธวัฒน์ส่งบอลมาที่หน้าประตูหมายเลข99ส่งไปกองกลางอ้าวหมายเลข15ผู้เฒ่าบางบอลแย่งบอลขึ้นมาได้ ฟาวครับ ก็ได้ส่งก็ดีครับ ขึ้นกับสูตรลูกสูตรของแต่ละทีม ตอนนี้มีผู้เล่นของทีมผู้เฒ่ามักม่วนทั้งหมายเลข5หมายเลข81อยู่ที่บอลไม่รู้ว่าใครจะเป็นฝ่ายยิง เท้าซ้ายหรือเท้าขวา หมายเลข81วิ่งไปไม่ยิงครับยิงหมายเลข5ยิงนั่นดิไม่ผ่านผู้เล่นทีมพุทธวัฒน์ FC ตอนนี้บอลอยู่ที่หมายเลข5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 ยังแย่งบอลกันอยู่นะครับหมายเลข5ยังได้บอลอยู่ผู้เฒ่ามักม่วนไปแล้วครับลากไปโยนไปลูกตั้งเตะจากประตูขึ้นมาให้หมายเลข99แบ็กซ้ายโยนไปตรงกลางไม่ผ่านผู้เล่นทีมผู้เฒ่ามักม่วนผู้เฒ่ามักม่วนได้บอลอ้าวไม่ผ่านทีมพุทธวัฒน์นะครับ สกัดบอลมาข้างสนามทุ่มไปหมายเลข15หมายเลข15ยังเลี้ยงบอลได้ครับหมายเลข12บอลอยู่ที่หมายเลข12ไปตรงกลางไม่ผ่านพุทธวัฒน์หมายเลข13ได้บอลไปทางฝั่งขวาหมายเลข34ทันไหมไม่ทันแล้วเข้ามา ให้เพื่อนหมายเลข ด้านฝั่งซ้ายยังแย่งบอลกันอยู่หมายเลข13เตะยาวออกมาไม่มีใครครับ บอลถึงมือผู้รักษาประตูของผู้เฒ่ามากมวลมาที่หมายเลข4ส่งไปทางฝั่งซ้ายหมายเลข81อ้าวยังได้ทุ่มครับ ให้เพื่อนหมายเลข34พุทธวัฒน์หมายเลข34ทุ่มมาหมายเลข11ขึ้นมาหมายเลข34โยนไปตรงกลาง ยังได้บอลอยู่พุทธวัฒน์ต่อบอลมาหมายเลข99ทางฝั่งซ้ายยิงทันทีครับโอ้โหตรงตัวผู้รักษาประตูของผู้เฒ่ามักม่วนเปลี่ยนบอลให้เพื่อนฝั่งซ้ายหมายเลข81ยังไม่มีเพื่อนเติมครับยังมองหาเพื่อนอยู่ส่งมาตรงกลางหมายเลข15หมายเลข15ผู้เฒ่ามักม่วนส่งบอลย้อนหลังบ้าง ยังไม่ส่ง มองหาเพื่อนอยู่โยนขึ้นไปตรงกลางอีกครั้งหนึ่งอ้าวบอลหลุดมา ไม่ผ่านผู้รักษาประตูสกัดบอลออกข้างที่นะครับเราจะพัก5 นาทีเสมอในเวลาเราจะงานยิงจุดโทษทันทีนะครับ โดยจุดโทษนั้นเราจะยิง3คนนะครับที่บริเวณจุดโทษ ตอนนี้พุทธวัฒน์ได้บอลทางฝั่งขวาหมายเลข11ไปที่หมายเลข23ยังทันอยู่นะครับหมายเลข23ส่งบอลมาตรงกลางหมายเลขโอ้โหยิงพลาดไปนิดเดียวครับหมายเลข13ตอนนี้ยังได้บอล พุทธวัฒน์ได้บอลที่หมายเลข99บอลไปตรงกลางแต่ว่าคืนมาที่หมายเลข99ยกบอลไปด้านหน้าหมายเลข31หมายเลข31ได้บอลแล้วไปทางฝั่งซ้ายให้เพื่อนหมายเลข23หรือเปล่าครับโยนมาตรงกลางนิดเดียวครับโอ้โหจับบอลไม่อยู่ ตอนนี้ผู้เฒ่ามักมวนได้บอลตรงกลางสนามยังแย่งบอลกันอยู่ พุทธวัฒน์แย่งบอลได้โดยหมายเลข36คือมาหมายเลข11หมายเลข11มาที่หมายเลข36หมายเลข36ไปที่หมายเลข11หมายเลข11มาที่หมายเลข36หมายเลข36ยังไม่ส่งครับดึงบอลมาโอ้โหแต่บอลไปด้านหน้า ไม่มีเพื่อนครับ ทางผู้เฒ่ามักมวนได้บอลแล้วทางฝั่งซ้ายหมายเลข81มาที่หมายเลข5หมายเลข5ยังไม่ส่งให้เพื่อนครับมาที่หมายเลข6หมายเลข6ผู้เฒ่ามักมวนมาที่ฝั่งขวาหมายเลข16หมายเลข16จับบอลไปตรงกลางโอ้โหโดนสกัดบอลออกหลังประตู โดยหมายเลข16ครับ ให้เตะลูกคอร์เนอร์เข้ามา โยนมาให้หมายเลข5หมายเลข5ของผู้เฒ่ามักมวน ไม่ผ่าน พุทธวัฒน์ FC ได้บอลมาหมายเลข23หมายเลข 23เติมเข้าไปไม่ผ่าน
เอา ต่อขาเลย
โดนทำฟาวล์โดยหมาย จบจากคู่นี้นะครับจะเป็นคู่ที่2ของรอบ8ทีมสุดท้ายคือ VIP ห้วยทับทันกับทีมหมอหอย FC ถ้าทั้งสองทีมมาถึงสนามก็เตรียมตัวลงสนามได้เลยนะครับ ตอนนี้พุทธวัฒน์จะยิงลูกฟรีคิกโดยหมายเลข 99 ถอยมาไกลพอสมควรยิงทันทีครับ ยังแรงดีครับบอลทันซึ่งเป็นที่หนึ่งของสาย B จะพบที่2ของสาย A หมอหอย FC ดูออกข้างสนามนะครับ พุทธวัฒน์หมายเลข 99 ทุ่มบอลไปด้านหน้าจะให้เพื่อนหมายเลข 23 จับบอลได้ โอ้โดนสกัดออกครับพุทธวัฒน์บอลสกัดบอลออก หมดเวลาในครึ่งเวลาแรก1 นาทีนะครับ พุทธวัฒน์ทุ่มเข้าไปให้หมายเลข 23หมายเลข3มาให้หมายเลข 4หมายเลข 4 ได้บอลออกฟาวล์ครับ บริเวณข้างประตู
ผู้เพิ่น50บ่ โอ้ ดีแล้ว
ยังไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนยิงนะครับระหว่างหมายเลข 4 กับหมายเลข 99
เขาที่ปุ๊บไม่กระโหลกพูดเลยเนี่ยมันเพิ่นยังไม่มี
หมายเลข 99 โยนมาไปตรงกลางไม่มีเพื่อนเอาทางพุทธมังมวลสกัดบอลของพุทธมังมวลโยนยาวขึ้นมาทีไม่ผ่านหมายเลข 13หมายเลข 3 โยนยาวมาไม่ผ่านผู้เฒ่ามักมวลอยู่ที่หมายเลข 99 หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกพุทธวัฒน์ FC ยังออกนำผู้เฒ่ามักมวลอยู่1-0นะครับ
ที่นี่ยัง